วันนี้ป้านุชเดินทางมาอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ตอนนี้มากางเต็นท์อยู่ที่นี่ค่ะ เห็นน้องๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่รถคาราวานค่ะป้านุชก็เลยอ่ะถ่ายให้น้องๆได้ชมค่ะ ตรงนี้เป็นคาราวานพาร์คนะคะ เขามี Wi-Fi มันอ่อนมาก ขอสักห้านาทีค่ะ แล้วตรงนั้นก็มีเป็นสำหรับเด็กนะคะ ด้วยขยับไปไกลไม่ได้ค่ะ ใช่ ตรงนี้แหละค่ะที่เขาเรียกคาราวาน คาราแวนพาร์คค่ะ เขาจะมีคาราแวนมาจอดกันเต็มไปหมดค่ะ ส่วนของป้านุชก็เป็นรถแวนนี่ค่ะ นี่เราก็มาตั้งกันอยู่นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปต่ออีกค่ะ เลยขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับลุงเปียป้านุชค่ะ ขยับไกลไม่ได้ค่ะ Wi-Fi นิดเดียว ดูนะคะ busy ขนาดเลยแถวนี้ค่ะ <laughs> โอ้ว้าว อย่านะคะ อย่านะคะ เนาะ ขอให้นิดเดียวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เป็นแรงใจให้กับป้านุชค่ะ คุณ อ้าว ลุง ฮะ ไม่เป็นไรค่ะ มันนิดนี่ ลุงเปียโผล่มา say hello อ้าว ลุง <laughs> ลุงเปียพาทัวร์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกค่ะ ต่อ <laughs> ลุงเปียอยู่ข้างในแล้วค่ะ เพราะว่าข้างนอกร้อนมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลย นี่ดูเขากำลังเอารถเข้าที่กันค่ะ ฝั่งนู้นเต็มค่ะ เดินไปให้น้องๆดูไม่ได้ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันตกตูบลงมาค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับน้ำใจที่มีให้กับลุงเปียป้านุชค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวป้านุชจะกลับมาขอบคุณอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้อยู่ที่นี่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ แล้ว Wi-Fi ก็นี่ค่ะ นี่เขาให้ Wi-Fi ด้วยนะ ยังไม่พอเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Yes Rose ขอบคุณค่ะ Rose Yes Yeah now ป้านุชอยู่ที่นี่ค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ ถ่ายให้ดูนิดๆค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> มะรืนนี้กลับบ้านค่ะ พรุ่งนี้ไปอีกที่หนึ่ง นี่เห็นไหมคะ เลยถ่ายให้น้องๆได้ชมกันหน่อยนึง อ๋อแต่คาราวานพาร์คร้อนมากค่ะ <laughs> ที่นี่ร้อนอ่ะ ลุงเปียอยู่ในนี้ค่ะ นี่ <laughs> อยู่ในนี้ค่ะ นี่ของเราเป็นรถแวนเล็กๆค่ะ นี่ลุงเปียงอยู่ในนี้ค่ะ ร้อนค่ะ เปิดแอร์อยู่ข้างใน เห็นไหม ขอบคุณนะคะ ตั้งใจมาปิกนิกกันเต็มที่แต่ไม่ได้ปิกเลยค่ะ เพราะมันร้อน แล้วตรงนั้นก็เป็นขอบคุณนะคะ Thank you Rose ขอบคุณค่ะ แล้วตรงนั้นก็เป็นสวนเด็กค่ะ สวนเด็กนะคะ หมดเลยค่ะเนี่ย แถวเต็มหมดเลย แล้วเขาก็มีห้องพักอีกต่างหากนะคะ เดินไม่ได้ค่ะ อยากพาไปชมสดๆเลย แต่เดินไม่ได้ เดี๋ยว Wi-Fi ตกค่ะ เขาเก่งกันมากเลยนะ เขาถอยรถเนี่ย ดูดิ ยาวๆเข้าที่กันเนี่ย เขาถอยคาราแวนเห็นไหมคะ ครั้งเดียวเข้าเลย ไอ้เราสิบครั้งยี่สิบครั้งยังไม่เข้าเลยนะคะ แต่ละคันนะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับป้านุชค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย เนาะ นี่แหละ ชีวิตของนักเดินทางที่นี่แหละค่ะ มาดูฝั่งโน้น ฝั่งด้านหลังก็เต็มค่ะ ส่วนตรงอ่าด้านหลังก็เต็มเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เต็มค่ะ แล้วที่เขาเป็นแบบห้องพักที่เขาเรียก cabin นะเต็มหมดค่ะ เขาจะมีเป็นแบบ power site ก็คือมีน้ำไฟพร้อม ใช่ไหมคะ Yes เขามีนี่ค่ะ รถเขามีน้ำ มีไฟให้เราพร้อมนะคะ power site แต่ถ้าเป็น unpower คือไม่มีไฟ แล้วถ้าฝั่งโน้นนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อ power suit คือมีห้องน้ำในตัวก็จะเสียเพิ่มอีก สิบ เหรียญ ของพี่นุชเป็นสมาชิกที่นี่ก็เสีย สี่สิบ ดอลเขาลดให้อีก สิบ เหรียญ แต่ว่าใช้ห้องน้ำรวมกันนะคะ แต่ห้องน้ำที่นี่เขาสะอาดมากค่ะ เขามีชื่อเสียงมากเลยของบริษัทนี้ ส่วนมากป้านุชก็จะมาพักอยู่ที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่อ แย่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโรสค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอแค่ ห้า นาทีพอค่ะ เดี๋ยวไวไฟหล่นเอาไม่ขึ้น ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะโรส ขอบคุณมากๆค่ะ บายนะคะ จ้า not no คิกกี้อยู่กับโรเจอร์ค่ะ คิกกี้อยู่กับ Top and Roger เพราะว่ามันร้อนมากมาไม่ได้ค่ะ ใช่ คิกกี้อยู่กับ Top and Roger ค่ะ <laughs> อุ้ยเขาเห็นเมื่อเช้าเขาเห็นมาเขาก็ดีใจแล้วค่ะ Good afternoon Kaki Thank you for coming my friend Thank you Yes now I show how to holiday in here Yes Australia yeah Ah are you are you oh are you Japanese Yes thank you ค่ะ Thank you thank you Aki Yes I'm I'm stay in Australia this one week yes ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อา See Oh they busy busy see busy time เนี่ยดูสิคะ เดี๋ยวดูเขาถอยเข้านะคะ เยี่ยมมากเลย ไม่รู้เขาถอยเข้าได้ไง เขาเก่งมากเลยค่ะ เขาถอยกันได้น่ะ ไอ้เราเหรอ ยี่สิบ ครั้งเล็ก ๆ ก็ยังถอยไม่ได้เลย เดี๋ยวดู อยู่ เดี๋ยวดูเขาถอยนะคะ เขาจะต้องมาเข้าช่องนี้ค่ะ เขาจะต้องมา reverse ช่องนี้ เขาเก่งมากเลย เออ เขาได้ไหมอะ เข้าได้ไหม ใช่ มาดูซิ เดี๋ยวดูเขาจะเข้าช่องไหนคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูเขานะ นี่ ปึ้ง โอ้โฮ โอ๊ย เขาเข้าตรงไหนเนี่ย โอ้โฮ ดูสิ ยาวใหญ่มากเลยอะ โอ้โฮ ยาวไม่รู้เขาจะเข้าตรงไหนเนี่ย เข้าได้เหรอเนี่ยช่องเนี้ย มันแคบนิดเดียวอะ อือฮึ ให้ดูนะคะ เออ เขาจะเข้าตรงไหนเนี่ย They can There I don't know how to reverse. Oh very good yeah เดี๋ยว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 ถ่ายให้ดูค่ะ อือฮึ ฮะ โอเค the one here นี่ค่ะ เขาจะถอยเข้าตรงนี้ค่ะ ฮะ Oh my god. We move a little bit. อืม อือฮึ ค่ะ สิบ นาที โอ้โฮ เข้าได้ไงเนี่ย เก่งมากเลยอะ เขาถอยเข้า อ่า เดี๋ยวปิด โอเคนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้าตรงนี้ โอ้ ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวเขาจะถอยเข้าตรงนี้ อือฮึ ขอบคุณค่ะ โรส ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเลื่อนของให้เขาก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ